ตรงนี้เป็นศาลนะครับของสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับ พระพี่นางสุพรรณกัลยาณี และก็ สมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ สมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับ แล้วก็ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ วัดป่าภูปังนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านใด มาเที่ยวอุบลนะครับ อย่าลืมแวะนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ สายมูต้องมาครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณปางเสวยสุขครับ แห่งวัดภูพร้าวนะครับ นี่คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ วัดป่าภูปังอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นที่สักการะ ที่เคารพของ คนทั่วไปนะครับ ทั้งในและ ทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัดนะครับ ท่านใดจะมาเที่ยวนะครับขอเชิญนะครับที่วัดป่าภูปังนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม สวัสดีครับ ทุกท่านครับ วันนี้ผมได้มาเที่ยว ที่วัดป่าภูปังนะครับ ก็มาสักการะ ปู่พญานาคราชนะครับ ที่วัดป่าภูปังนะครับ เป็นนาคราชเรืองแสงนะครับ แห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านใดนะครับ มาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อย่าลืมมาแวะนะครับ อย่าลืมแวะที่ วัดป่าภูปังอำเภอศรีเมืองใหม่ครับมาสักการะนะครับ สายหมู่ไม่พลาดนะครับ ต้องไม่พลาดเลย ครั้งนี้ครับ